วัยเด็ก ก่ายก๋านหมั่นเปียรศึกษา เสาะหาวิชา ใส่ตั๋วเมื่อน้อย บ่ต้องเยียะก๋านเยียะงานฮ้ายฮ้อย เถิงเวลาก้อย หาเซาะ ความฮู้สะสม จื้นจมบ่มเพาะ สิ่งใดตี้เหมาะ ใจ๊งาน หาเงินเลี้ยงต๊อง บ่ต้องเกรงขาม วิชามากงาม จ้วยตั๋วฮอดได้ จ้วยตั๋วรอดได้